สวัสดีครับ ผม Pop Tattoo นะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการแต่งรอยสักนะครับ โดยใช้แอป ibisPaint นะครับ เราโหลดมา อันดับแรกนะครับ เนี่ยเราโหลดมาแอปจะเป็นอย่างนี้นะครับ ibisPaint X นะครับ ปึ๊บเราก็มานี่เลยเลือกหน้ากระดาษ มาเพิ่มตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกกระดาษ A4 ทำตามช้าๆเลยนะครับ เรามาเพิ่มกระดาษตรงนี้ครับ เรามาเลือกรูป เพิ่มรูปนี่นะครับ ปึ๊บ เราก็เลือก รูปที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าเราจะแต่งรอยสักตรงขาอย่างเงี้ย ปึ๊บ กด ยกเลิกนะครับ เราก็ กดตรงนี้นะครับ เราก็กดตรง layer ตรงสีนะครับ ปึ๊บ เป็น ปากกานะครับ ก็เขียนตรงที่เราจะใส่รอยสักลงไป อันนี้จะไม่สวยนะครับ เพราะว่าผม ทำให้เข้าใจก่อนนะครับ แล้วก็มากดเทสี เทให้เต็มเลยนะครับ กดย้ำๆหลายรอบ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เราก็มากดเพิ่มรอยสักนะครับ กดตรงกล้องเหมือนเดิม เราก็มา เลือกรอยสัก ที่เราโหลดมาแล้ว เนี่ยได้มาแล้ว ลองทำกันดูนะครับทำง่ายๆ ปึ๊บ พอได้ที่เราต้องการแล้วเราก็ กดยกเลิกนะครับ รอยสักก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับตรงขา ที่เราทำระบายไว้แล้วก็ ปรับให้มันเนียนๆหน่อยก็ เนี่ยถ้าปรับสีให้มันเนียนๆหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ เรากดออก ปึ๊บ เนี่ยก็จะได้แล้วรอยสักที่ขา ง่ายนิดเดียวครับ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ